ไปต่อกันในพื้นที่จังหวัดพังงานะครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาครับได้นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวออกให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอเมือง นายเอกรัฐลีเซนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับได้เปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการจังหวัดเคลื่อนที่นำบริการด้านสาธารณสุขและบริการภาครัฐให้บริการประชาชนณโรงเรียนวัดปัญจันตคามหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งคาโงกอำเภอเมืองจังหวัดพังงาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแพทย์พยาบาลสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่บ้านมหาดไทยเข้าร่วมกิจกรรมให้บริการประชาชนพร้อมกันนี้ก็ได้มีการมอบทุนจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวนห้าทุนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงาได้มีการมอบเงินสงเคราะห์เด็กครอบครัวยากจนจำนวนยี่สิบรายสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มอบยาชุดพระราชทานแก่ผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสและยังมอบถุงยังชีพแก่ผู้ยากไร้อีกจำนวนเจ็ดสิบรายซึ่งหน่วยแพทย์พอสวก็ได้ออกให้บริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนอกจากนี้ยังมีการออกบูธกิจกรรมตอบปัญหาให้ความรู้ให้คำปรึกษาและแจกเอกสารแผ่นพับแก่ผู้เข้าเยี่ยมชมด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงายังได้รับฟังปัญหาจากผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่เพื่อรับทราบความต้องการสู่การแก้ไข เช่นปัญหาเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัย ปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ปัญหายาเสพติด ปัญหาด้านการเกษตร ถนนหนทางที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เนื่องจากเป็นทางคดเคี้ยว และความต้องการการรวมกลุ่มส่งเสริมอาชีพให้มีรายได้เพิ่ม จากนั้นได้เข้าเยี่ยมพระครูสุทธิเมธคุณเจ้าอาวาสวัดประจันตคาม ก่อนเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านสองราย มอบยาชุดพระราชทานถุงยางชีพ เงินช่วยเหลือ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ป่วยผู้สูงอายุและครอบครัวค่ะ